Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนคร เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย สุขาดีมีความสุข เพื่อพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยภายใต้การบริหารงาน โดยนายสันติจันจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม นายสันติจันจำปาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดม ได้ดำเนินการคิกออฟโครงการสุขาดีมีความสุขตามที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายการศึกษา และแนวทางขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข และจุดเน้นของสพฐ.เรื่องการเสริมสร้างความสุข และความปลอดภัยของสถานศึกษา
เราทำแบบสอบถามจากเด็กนักเรียน 500,000 กว่าคนน้องนักเรียนต้องการที่จะให้มีการปรับปรุงห้องน้ำก็เลยเกิดเป็นโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งนโยบายที่รัฐมนตรีมอบลงไปนะครับก็คือทุกโรงเรียนต้องทำส่วน ที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับเรามีความเชื่อว่าโรงเรียนขนาดเล็กค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยไม่สามารถที่จะมาถัวทำสุขาได้นะครับทางสพฐ.โดยเลขากพฐ.นะครับก็ได้มาหารือกับรัฐมนตรี ในการเอาเงินกองทุนนะครับส่วนหนึ่งมาดำเนินการสนับสนุนโรงเรียนขนาดเล็กที่เด็กต่ำกว่า 80 คนโรงเรียนละ1
โรงเรียนบ้านยางงามสาครเขตอุดมมีจำนวนห้องน้ำของโรงเรียนมีอยู่ 4 แห่ง 1. ห้องน้ำที่ได้รับเงินบริจาคจากชุมชน 2. ห้องน้ำที่ทำจากถังเก็บน้ำฝอ 33 งบบริจาคจากชุมชน 3. ห้องน้ำห้องอนุบาลและ 4. ห้องน้ำครูที่อาคารสปช 105/26 โดยตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำนักเรียนในโรงเรียนที่สะอาด สะดวกสบายสุขลักษณะสวยงาม และเพียงพอต่อการใช้งาน โดยมีเป้าหมายดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสุขภัณฑ์โถส้วมโถปัสสาวะอ่างล้างมือให้สะอาด และถูกสุขลักษณะรวมถึงปรับปรุงซ่อมแซมประตูช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย ระบบน้ำประปาเตรียมให้มีความเพียงพอดูแลเรื่องระบบไฟฟ้า ไฟแสงสว่างภายในเพียงพอและปลอดภัย รวมไปถึงการทาสีห้องน้ำจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกเหมาะสมถูกสุขลักษณะ การพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อ และเพื่อสร้างความพึงพอใจ ให้แก่นักเรียนคุณครูและผู้ปกครองจะมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ 5 ประการ คือ 1. สะอาด Clean หมายถึงการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะอ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัย ให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลามีกลิ่นหอมน่าใช้ 2. สะดวก Convenient หมายถึงการซ่อมแซมบำรุงประตูช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย 3. สบาย Comfortable หมายถึงมีระบบน้ำประปาไฟฟ้าไฟส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย ครูและนักเรียนใช้ห้องน้ำร่วมกัน 4. สุขลักษณะ ไฮจีน หมายถึงการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ 5. สวยงาม Attactive หมายถึงการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
ห้องน้ำแต่ก่อนแตกต่างจากห้องน้ำปัจจุบันมาก แต่ก่อนทรุดโทรมและไม่น่าใช้เลย แต่ปัจจุบันเข้าแล้วรู้สึกมีความสุข สะดวกสบาย ปลอดภัย และสวยงาม
ห้องน้ำเมื่อก่อนทรุดโทรมมากและไม่น่าใช้ แต่ตอนนี้ห้องน้ำดูดีขึ้นกว่าเดิม และมีสีสันที่สวยงามและน่าใช้ สะดวกสบายและปลอดภัย
สุขาดี มีความสุข